มัน
มานั่งดิมึงมานั่ง
ดังจริงอ่ะ
เออมานั่งนี่
ใช่ มันคือพอมันเงียบ
ติดไว้ก่อนพักนึง
ทุกมันเงียบหมดแล้ว
ใช่
เสียงอะมันได้ยินอยู่แล้ว
มันกล้องกลางคืน
กล้อง
เนี่ยคือเนี่ยเราคุยกันอย่างเงี้ย คุยกันเบาเงี้ย เออได้อยู่ เออ
หมุนน้ำมะนาวเหอะแล้วพวกเนี้ย
สัตว์แก้วอยู่ไหนเนี่ย
อืม สามแล้ว
เสียงมันก็เบาๆ
พี่ผมอึดอัดมากนะบอกให้เลย
เอ้าไอ้เหี้ยกูให้มันนั่งไปม้วนน้ำเหี้ยเนี่ย
ผม
มึงก็เละเทะปกเปื้อนนี่
ผมขอ ผมขอหิ้วทีนึงได้ไหม
ไม่ได้
ไม่เราเบาๆนะเพราะว่า
ไม่ได้นะ
เดี๋ยวคือไม่เกรงใจพวกพี่เขา
ไปหิ้วแม่งตอนนอนดีกว่า
พี่ เขาเดินหลายรอบแล้ว
ไอ้สัตว์นี่มึงขนนอกขนในวะเนี่ย
เนี่ย เราคุยกันเบาๆ
เอ้ยสงสารพี่เขา
คือถ้าเกิดเราคุยกันเงี้ยคุยกันเบาๆอ่ะเขาไม่ว่าหรอกใช่ไหม
เอาสมอลทอปอ่ะ
พี่ไม่เกี่ยวอนุบาลหรือมัธยมอ่ะ ถาม
พูดคุยเลยพี่
คุย
ดิ
เบาๆเราเงียบๆเบาๆ เพราะว่าถ้าเรายังอยากกินเหล้าเราก็คุยเบาๆเออ
อยากนอนต้องอยู่ตรงมิดเลย
คุยเบาๆแล้วเดี๋ยวเที่ยวหน้าเราก็หาที่อื่น
ไอ้เหี้ยครูสลาแม่งเอาเว้ย
อืม
เดี๋ยวนี้เราวันนี้ไปแล้วอุ้ยไลฟ์สดไลฟ์สด
เออ
ไอ้ พี่เอ๋
อ่า
เบา
นี่ก็ให้แค่
โอเคโอเคโอเค
5 ทุ่ม
เบาครูสลา
มี
นี่ครูสลาเลย
ลาลาลา
โทรศัพท์พี่
จะเที่ยงคืนแล้วพี่
ลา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 
ใช่ป่ะ คือมันเกิน
15 นาทีเที่ยงคืน
ไม่มันเกินเวลามาแล้วเรา
เออคนเปลี่ยนเวลาเราต้อง
เราเบาคือถ้าเราอยากนั่งกิน
พี่
เราคุยเบาๆเราไม่ต้องไปคุยดัง
ไฟไม่ตึ๊ดเลย เอางี้ดีกว่า
เป็นไรเ
ไม่ต้องไปอะไร
เอางี้ดีกว่าเฮ้ย
ป็นอะไรที่คอ
เราเข้าไปในเต็นท์นั่งแดกกันหมดในเต็นท์แล้วเปิดไฟในเต็นท์
อะไรมึงบ้าบ้า
ใช่ไหมมันจบ
บ้าวะ
เป็นไง
เนี่ยพี่อย่าทำให้เสียงดังลูก เข้าไปทำอะไร
อันนี้อันนี้ห้าอันนี้ห้าเมาอีก
ว้าวใช่
อันนี้ห้าเมาอีก ไม่ไปเต็น ดี
ที่นครได้ที่สาม
จบละไอ้ละ
ได้แค่ที่สามครับนี่
เหี้ย
ได้ที่สาม
ที่สามร่วม ปี
กินเหล้าดูกัญชาวะ
นะได้ที่สาม
เหี้ยแม่งกดดันที่หมายชีวิต
โอ้
เงินรางวัลเท่าไหร่วะที่ทำ
ผม
กูบอยแสน
นะไม่ที่สามไม่เท่าไหร่
ที่สามก็ หลักพันมั้ง
พันแหละ
ไม่เหี้ยเผากูได้เหี้ย
หน้าใหญ่อะ
ได้ที่สามเลย
เอา เออถั่ว ต้วม
บอกต้อง ไอ้เหี้ยนึกว่าแชมป์มาไอ้สัตว์
ไอพี่
คุยไม่จบ
ทำไม พี่เอ๋ทำไมถั่วต่างจังหวัดไม่เหมือนในกรุงเทพเลยเนี่ยไฟไม่แรงเนี่ยมันจะจืดสีมันจะจืดอ่ะ
ไม่ เลท 45มีน้อย ถ้ามีนายมีตัวดี
ไม่ 15ก็มีแค่ ไอ้สองกับ
นี่เดียว
โกบอย เลย15มี
ไม่เก่งหรอกสู้ไม่ได้
สองคน
แต่มันยังอ่อนอยู่ป่ะ
มันไม่ดูบุหรี่อยู่แล้ว
สู้ไม่ได้หรอก
ไม่ดู ไม่ดูแต่มันชอบต่อ อืม
แล้วเนี่ยคุยกันเบาๆเงี้ยเรากินได้
แต่ในหัวดีเนี่ยอย่างงี้ในหัวดีเนี่ย
เรื่อยๆเออ ถ้าคุยเบาๆกิน
ดี
หัว
ได้เรื่อย
พี่ไป
ได้
บินปะ
ๆพวกพี่เลยได้ไม่ลำบากใจ
พี่บินไหม
ค่อยไปทีเดียวก็ได้เราไปสมุยอ่ะ เออก็บินมาหาเรา
มันดูไม่เป็นแต่มันชอบต่อ
ไอไม่ได้อ่ะคน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไอ
เราอยู่ในเต็นท์เราก็ไอไง
อะไรนะ
เราอยู่ในเต็นท์เราก็ไอไง ไอแล้วหลุด
พี่ปัญญาอ่อนนะผมบอกให้
เอ้ย
พี่อย่าปัญญาอ่อน
ไม่
ไม่เกิดพร้อมกันวะ
พวกมึงจะอำเหรอไอ้สัส
โอเคพี่
เนาะอ้าวมึงไม่พอใจเลยเนี่ย เอาเลยเย็น
เอาไป
เส้นทางที่ฝัน
ฉันแต่
เอาไม่ต่อไอ้สัตว์ไม่เล่นนะ
เอาไม่เป็นเราไม่เป็นเราไม่เป็นเราไม่เป็น
คือ เราประทับใจสถานที่แต่เราไม่ประทับใจในสิ่งที่เราต้องการ
ถูก
แต่เราก็ยังสนุกได้
กดดัน
กดดันเรื่องจริงแต่เราก็สนุกได้
เออ สนุกควรเลยพี่กดดันที่ไหน
เฮ้ยต้องได้เลยวะ
เออ
เฮ้ยวันนี้เรายาวเลยวะพี่
รออะไรอ่ะ
เฮ้ยพี่เอ๋ยาวเลยวะวันเนี้ย
มึงพูดเยอะกูหมดแล้วไอ้เหี้ยชนกันอยู่นั่นเสียเวลา
เส้น โอ้โหอยู่ปลายแก้วชน
ไม่ถึงพี่เลย
เอเคแดงน้อย ออฟมาเนี่ยมาเล่าเลย มา
เดี๋ยวผมไปนั่งก่อนนี่ก่อน
อะไร
ชงเรา
อะไร
อะไรไม่ต้อง
ชงเราดิ
มึงอะไร
นั่ง
ไปชงเรา
นั่งนั่งนั่ง
ฮะ
ไอ้เหี้ยก็น่าโดนเรานั่งเสนอหน้าตั้งนานแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เนี่ย
ยกโต๊ะไปนั่งดินเหล้าเลย
น่าโดนปะ
ไอ้เหี้ยโต๊ะหักแล้วไอ้สายเป็ดห่วย
ไม่ใช่โต๊ะมัน
ไอ้มุมเรื่องเอาพี่โรด
เหี้ย
ผมพี่เล่ไอ้ตุ้ม
เออ
ไอ้ดิด ไอ้เทศ ไอ้กิจกับไอ้เมย์พี่
เฮ้ย เนี่ยเออ
โอ้ย เฮ้ย อะไร
อย่าไปทำมันปล่อยอย่าไปทำมันปล่อย
ตะกแตน นี่ไม่ปล่อยเนี่ย
ตั้งแต่ยงย
นี่ตะกแตนทำไม
บุกโบทัดดอก
โบทัดดอกจำปา
โอ้โห
ทำไมอ่ะ
คนเปียกที่ยังเปียกหมดเลย ฮะเปียกหมด
ของใครพี่
อ่า
อิสระอิสระ
รอด
นั่งโค
รอด รอด รอด
มัน
รอด
น้ำค้างไหนเนี่ย
เดินไปเจจา
ที่ตะกแตนนะ
บอกว่าเนี่ยผมเบาๆขนาดนี้นะพี่
เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เทพ
แต่ว่าถ้าเกิดมันหลุดไปนิดนึงก็ขออภัยแบบเบาที่สุด
แตนบอกว่าพี่
มันเกาะมันไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
จริงสองตัว
แตนใครนะ
เขาพูดดีกูไปคุยกันสองทีแล้วมึง
เทปเนี่ย
เดินไปเจจาเขา
คือจริงๆอ่ะถ้าเรา
ของใคร
พี่เอ๋
คุยกันแค่นี้ เขาไม่ว่า
เออมึงเดินไปเจจาเขาเลย ถ้ามึง
ไอ้ลูกแต่
เชื่อกูดิมึงรู้
บอกเราไม่ดังมากพี่
คือ เขาก็ทำตามนั้นคือเราแค่คุยกันอย่างเงี้ย
เออเขาทำตามหน้าที่เรารู้
คุยได้ คือเราคุยเงี้ยเขาไม่ว่า
ไม่ใช่มึงนักเจจามึงเจจา
แต่อย่าให้ดัง
พี่บอกผมขอนั่งกินไปเรื่อยๆนะ
พี่ต้องไปกับพี่โรดพี่ต้องไปกับพี่โรด
ไปเลยรถไป
ไปพี่โรดพี่โรดไปพี่
ไม่ต้อง
ไอ้บุ้มมึงไปดิ
มึงเอาแค่คุยกันอย่างเงี้ย
ใช่
เขาไม่มาหรอก
เขาบอกเลย
เขารู้อยู่
เขาบอกเลยคำเดียว นอนเลยตัด
มันจะดังเลย
เย็ดเลยกูไม่เคยหัวเราะเก็บเสียงขนาด
บอกว่า
เทพใช่พี่เอ๋
โอ้อ่านไม่อยู่
ดีดเบาๆดีดเบา
มึงไม่ต้องพูดนะ
โคตรกดดันเลยสัตว์
เขาพูดคำเดียวนี่
เออมันเงียบจริงว่ะ
เห็นไหมสัตว์มันตีน
ๆมัน
เขาพูดเลยคำเดียว
เงียบจริงเงียบจริง
นอนเนี่ย
มึงไม่ต้องว่า
เราก็กินเบาๆนี่
ฮัลโหล มึงไม่ต้องว่า
คือเรากินเงียบๆเงี้ยกินเบาๆเงี้ยเขาไม่ว่าหรอก
แล้ว ไม่ใช่ขนาดเราเดินไปห้องน้ำเรายังได้ยินเลย
อะไร
หัวเราะบลูทูธดิ
ได้ยินมึงอย่าคุยมึงอย่าดังแค่นั้นเอง
เฮ้ย เฮ้ยเราหนีป่ะ
อะไร
เราหมดยัง
โอ้มันกัน
เหลือเนี่ยเหลือนิด
เนี่ยเลยแค่นี้
เดียวเนี่ยเอาให้หมดเนี่ย
บ้ามันซื้อมา2 ขวดไม่ใช่เหรอ
เนี่ยเนี่ยแค่นี้
ใช่สองขวดหมดแล้ว
ไหน
นี่เหลือนิดเดียว
นี่
เช็ดแม่งไก่ยาวๆนะยาวๆ
หัวกี้ฟันเนี่ย
เฮ้ยแล้วรีหมดแล้วรี
หมดแล้ว
มีตบดากอยู่ตบดากสองขวดแล้ว
เย็ด
ตัวทางเอา
มีเบียร์เหรอ
นี่
ตบดากสองขวด
หัวเราะหัวเราะหัวเราะ
ยาวยาวฉันจะยาวยาว
หัวเราะ
เบาๆกินเบาๆไม่ต้องเสียงดัง
เก็บเสียงเก็บเสียงคิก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 
อันนี้ก็เกินมาตรฐาน 95 แล้ว
หัว เราะหัวเราะหัวเราะ
เกิน เกินแล้ว
ไม่
จะเที่ยงคืนแล้ว
เราต้องหัวเราะบลูทูธ
บลูทูธ
เฮ้ยไอ้
ได้
น้ำยาหมดยังวะเอ๋
น้ำยาเลย
575 วัน
น้ำยาขนมจีนอ่ะ
ยังมี
มีน้ำยา
หม้อน้ำหม้อ จัด
บ้าไอ้นันเพิ่งอุ่นเมื่อกี้เอง
โอ้เดี๋ยวกูกินข้าวแล้ว
มันเพิ่งอุ่นเมื่อกี้เอง
เดี๋ยวกูเข้านอนแล้ว
นี่ไงแกงส้มเพิ่งอุ่น
เดี๋ยวผมก็รอจริงๆผมเล็งอยู่
คุณจะนอนทำเหี้ยเขาจะหมดเหล้าแล้วก็กลับพร้อมกัน
เฮ้ยพี่มันบอกอยู่ปะ
กลับมึงกลับ
เออเสียงดังหน่อยเป็ดเลย
นอนกลับเข้าก็นอน
ไอ้พี่มันบอกอยู่ปะ
นี่แกงส้มก็เพิ่งอุ่นน้ำพริกมะขามก็มี
เรื่องราว
เนี่ย
ไข่ต้ม
ที่
เดี๋ยวกินข้าวเนี่ย
ก็มี
เธอ
ไข่ต้มก็มี
เรื่องราว
เบาๆเบาๆ
ไอ้เหี้ย ถ้ามาห้ามกูอย่างงี้กูเรื่องนี้ที่แฟนดีกว่าไอ้เหี้ยกูเสียงดังดีกว่า
กดดัน
เอา
เย็นในป่านนี้ในห้องไอ้ตุ้มใหญ่มันนอนห้องอื่นเลย
กูไปนั่งกินที่แฟนดีกว่าไอ้เหี้ย
สี่
ครับพี่
ไปนั่งกินตรงศาลหลวงพ่อโสธรยังเสียงดังได้เลย
กูนอนไม่ได้ ไม่หลับนะ
ไม่
ได้กินน้ำมนต์ด้วยนะ
ที่เราอย่างเงี้ยมันไม่เหมาะกับ
น้ำมนต์ก็
ตั้งไว้ตรงนี้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เราเราต้องไปพวก เขาค้อ
ตั้งไว้ตัว
แล้วเขาไม่ง้ออ่ะ
เดี๋ยวไอ้พวกแถวบ้าน
กูก็ไม่ไป
เก็บหมดแล้วอ๋องั้นก็
เฮ้ย
เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันแต่อันนี้ก็ตั้งไว้แค่นี้ก็
เทพ ทริปหน้ากูออกพี่ป่านแล้ว
ตื่นเช้าค่อยว่า
ไปไหนพี่
เทือกเขางอใบ
ตื่นเช้าเขาก็เห็น
เออไม่ได้วะที่เนี่ย
ตื่นเช้า
ผมกดดันที่ไหน
เช้า
อึดอัดมากเลย
พวกเรา
ไอ้เหี้ยกูพูดยังไม่ได้เลย
เออเฮีย
เดี๋ยวว่าแต่มึงเลย
พี่ผมหิวถึงได้ปะ อึดอัดอย่างหิว
ไม่ใช่
อย่าหิวมันกินเลยมันกินหมดเลย
พรุ่งนี้นะ นี่ นี่พรุ่งนี้7 โมงมึงค่อยหิวเลย
มึงมาเจอกูแล้วเหี้ย 7 โมง
7 โมงก็ผมหิวแล้วจริงผมไม่รู้อ่ะ
ไม่ได้ไอ้เทพ
ไม่เจอกูแล้วกูกลับบ้านแล้วไอ้สัตว์ 7 โมง
ทริปหน้ามีอยู่3ที่ไม่รู้ไอ้ขวานเลือกที่ไหน
ดี ดีกับเจ้าที่ดี
งอใบหัวซาน
เจ้าพิธี
แล้วก็บูตึง
นี่แม่งแบบ
มึงจะไปเขาไหน
กดดันใช่ไหมกินเหล้าแม่ง
เฮ้ย
มันตอนเที่ยงคืนนี่ไม่เย็นไม่เย็นมากอะที่เนี่ย
นี่มันคิดหัวเท่าไหร่หัวละ100เหรอ
ไม่เย็น
ไม่เลย
ไม่เย็น
ไม่ได้เย็นเลย
ไอ้คิด
ผมอยากอาบน้ำอยู่
มันคิดหัวละ100เหรอ
ไม่เย็น อากาศ
150
มึงก็บอกมา11 คน กูกลับไปก่อน
กลับไปไหน
เฮีย สี่
ครับพี่
ไม่ต้องแจ้งยอดจริงมันหรอกไอ้โถ
เช่าสนามได้ญี่ปุ่นเท่าไหร่วะ
ไม่ใช่พี่กลับไปไหน
นับหัวไม่ได้
อ่ะเรากินกลางสนามบอลน่ะ
ใช่ไหมโรดไม่แจ้งยอดจริงมันทำไม
นอนที่แฟลตดีกว่า
เดี๋ยว
เออ
เหี้ยถ้าอย่างเงี้ย
คือ กินบ้าน AF ได้เต็มเหนียว
เออเสียงดังได้ด้วยเต้นได้ด้วย
ใช่
ไอ้กินไอ้
ไอ้เพลงก็ยังได้ฟัง
เทพจะทำเหี้ยอะไรก็ได้
เนี่ยมันยังไม่หิวไม่ได้หิวถึงเลยปะถึงเลยปะ
ทีวันนั้นไปแดกแล้วหนีกลับไอ้สัส
ถ้ามึงหิวอ่ะ
แดก แดกเสร็จแล้วหนีกลับเหมือนไอ้อบเลย
ไม่ไอ้เทพ ถ้ามึงหิวอะ แถวเนี้ยหิวหมดเลยนะไอ้สัตว์ เขาหิวตามเลยนะไอ้สัตว์ เขาจะตื่นตามเลยอะ
ไม่ใช่ เหมือนไอ้อบอะแดกเสร็จแล้วหนีกลับเหมือนกันเลยอย่างนี้ไอ้เทพ
ไม่ใช่พี่ผมอึดอัดมากเลยผมอยากหิวมากเลยเนี่ย
วันนั้นน่ะนี่ผมไปหน้าประตูเดินไปออกทางออกแล้วไปยิ้วแล้วค่อยเดินเข้ามาใหม่ แต่ได้นะ
แล้ว
มึงหิววะเอาพาพี่เทพไป
ได้นะไม่มีใครเห็นมึงด้วยนะ จริงๆ
กดดันมากเลย
แล้วกูจะดูได้ยินเสียงมึงว่ะแล้วเข้ามา
เออวันนี้เรากินที่แฟลตดีกว่านะนอนดีกว่า
เออนี่แม่งเนี่ย
แฟดดีกว่า
เออ
ต่อพรุ่งนี้ป่ะเนี่ยต่อที่แฟลตกันเนี่ย
ต่อที่แฟลตไม่กินเลย
วันนี้เป็นวันหยุดวันนี้เป็นว่าไม่มีโปรแกรมมาทำอะไรเนี่ยแล้วทำไมตัวของไม่รู้เฮ้ยแต่ปีนี้
โทรถามเพื่อนนะบ้านอยู่ข้างๆ
และเกมเหนือชั้นยังมาเกมเหนือชั้น
ลูกศิษย์พี่อ่ะ
เอ๊ยเย็ดแม่กูมีทุกสิ่งนี้ก็เจ๊งแล้ว
ไปนู่นดีกว่าท่าช้างดีกว่าจบ
เกมเหนือชั้นนี่เข้าใจป่ะ
เดี๋ยวไปจองท่าช้างเลย
นี่
เหนือชั้นอะไรเทพ
นี่ไปเรียนป่ะ
ฮะ
ไอเกมมันเป็น MC ให้เบิร์ด
ไปจอง
ใช่เป็นคนถือป้าย
จบแค่นั้นแหละ
โรด
เฮปาโลอะไรแต่คนน่าเรื่องเลย
บอกว่าอะไรป่ะพี่ ผมเคยคุยกับซอฟแล้วยาว
ไม่คือเรา
โถ่สัตว์ไม่ต้องไปคุยหรอกกูก็ยาวอยู่แล้ว
เนี่ยเราคุยเนี่ย เอาแค่เบาๆพอแล้ว
ไม่
คุยกับใคร
ถ้าเราคุยกันเบาๆเนี่ย
มึงเดินไปถามดิเล่าซื้อได้อีกไหม
เขาไม่ ไม่นี่อยู่แล้ว
ใครคุยกับใคร
เรากินได้
ไอ้ออฟพี่เดี๋ยว
เนี่ยเอากินแค่เหล้าเนี่ย
ใครแนะนำหมดก็นอนแค่นั้นแหละตรงนี้ไปเที่ยวแต่แสงเอะท่า
หมดแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ว่ากัน
ขวดวะ
ช้าง
ใจเย็นกิน
มาพี่ หมดขวดเนี้ยไปแล้วพักก่อน
เนี่ยเอาแค่เอาหมด
พี่อะดิ
เออมาพี่เอ๋
ก็ได้กิน
เฟียบเหรอ
อีกขวดเลย
เปียบ
เฟียบ
เปียบเปียบหลับแล้ว
จำเก่งจำ
ไปแล้ว
เปียบเปียบ
ได้จะลืมเธอ
เปียบ เปียบหลับแล้ว
เฟียบไปแล้ว
จะอย่างเงี้ยซื้อเขา
เฟียบทำงานเป็นทีม
เทพ
นะ
นี่
เดี๋ยวพรุ่งนี้มึงตื่น
ตกหนัง
ไอ้โรด
ปลุกพี่ดิ
เฟียบทำงานเป็นทีมให้เมียเป็นช็อต
อีแก้วปิ้งไก่แม่งตี 5 ไอ้สัส
ผัวละ
รู้7 โมงผมหิวเลยผมเจอผมแน่ไอ้สัตว์
ไป จิเนี่ยกี่โมง
มา7 โมงหิวแม่งเลยสัตว์
เดี๋ยวกูนอน มึงกี่โมง6 โมงได้ไปไอ้สัตว์
ไอ้
เอ้ยแต่คนนอนเต็มตื่นเช้าอยู่แล้ว
เดี๋ยวเราอีกขวด
ตื่นเช้า
มีเหล้ามีอะไรวะ
พรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ว่ากัน
มีคนนึงดิ
มีกูกินกูเองเองทำไมอ่ะ
เนี่ยมีอันนี้เอาแค่หมดเนี่ย
เขาได้หมดแล้ว
พรุ่งนี้ก็ว่ากัน
เอ้ยมี
มีปะ
ใช่
ไอ้ดิดมันมีเบียร์สองขวดดิด
ปลามีนี่
ไม่มีแล้วมันดึกแล้ว
มีเบียร์สองขวดฮะ เอ้ยแชร์ไว้ยัง
ไม่แชร์พี่
มีก็นอนแค่นั้นแหละ
เอาแค่นี้พอ
เออ
กำลังดีกำลังดี
ไปกินที่แฟลตดีกว่า
ไปไป ไปไป
จบปะกลับบ้านเลยปะ
ใครไม่ไหวเข้าก่อน
ไม่เอาเบียร์ไม่ใช่
กลับบ้านไหน
มึง
100 กว่าโล
ใช่
กูอยู่นี่นะ
ไม่ใช่มืดด้วยหาทางกลับไม่เจอ
ตั้งอะไรหมดเลย
ไม่ได้ไม่ได้กินพอละแค่นี้นะกิน เอาแค่นี้นะฮะ
บอกเขาตัว
ไม่ต้องอันนี้
ถ้าดูดีเขาเท่ยันน้อยตัว
โอ้พี่ไม่ต้องหาทางกลับไม่เจอ ที่ผมขี่เข้ามาผมเห็นแล้ว
เนี่ย เนี่ยพี่นะ
เราโผล่แยกบ้านนา ชนถนนใหญ่แยกบางอ้อ
ไปไหนอ๊อฟ
ใช่
ไป
พี่
เลี้ยวขวา
ไอ้คน
ไปไหน
กลับบ้าน
อยู่
ไม่
ไม่ต้อง
ขนาดตอน
หยิบ
อะไรพี่
เย็นผมออกไปแม่งยังเงียบเลยพี่
เอาแค่นี้พอ แค่นี้เอามาเก็บก่อนดิไม่ต้อง
ไม่ใช่วันนี้มามันมืดตลอดนะพี่
พอแล้ว
ใช่
มันดึกแล้ว
ไป
เฮ้ย
เห็นนี่
เก็บ
ไลฟ์สดด้วยเหรอ
ร้านนั้นนะที่เปิดขาย
แค่นี้พอ
ใครดูใครดูใคร
ของ
เปิดถึง
ดูใครดู
ไม่เคยอยู่
4 ทุ่ม
นี่ไง
หยกหยกหยก
ถามเขาอ่ะ
มัน
อยู่ไหน
เราแค่นี้พอ
เป็นเหมือนเต็นท์นะพี่
หยกก็
เป็นถึงแค่
อยู่ไอ้ตัวเล็กอ่ะ
แต่เห็นมันตู้แช่ไง
หยกตื่นมา
ถูก
ผมก็เออ
ไม่กิน
เออ
ร้านนั่นแหละ
เอาแค่
เขาบอกแล้วเปิดถึง